สวัสดีครับผม Saran นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็เข้าสตูดิโอนะครับผมกับศิลปินทั้ง 8 คนนะครับผมในรายการ Another World นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมี 3 ท่านนะครับ ก็คือคนแรกคือวองก้านะครับผมคนที่ 2 คือโลกานะครับผมและคนที่ 3 คือ HP Blink นะครับผมจากทั่วประเทศนะครับเข้ารอบกันมาแค่ 32 คนแล้วคัดเหลือ 8 ใครที่เข้ารอบ 8 คนเนี่ยจะสามารถทำเพลงกับพวกผมนะครับผมเราจะมาคิดเพลงคิด topic เพลงแล้วก็อัดที่สตูดิโออันนี้เลย
เกี่ยวกันแต่ปรับวาล์วอ่ะ
Yes sir นี่นะครับ HP Blink ครับ นี่วองก้าครับผม แล้วก็โลกา
HP BLINGZ ครับผม ชื่อเล่นเหินฟ้า แต่เพื่อนๆก็เรียกเหินครับผม หัวข้อหนึ่งที่ย่อคำมาแล้วเหลือ3คำคือสุขที่เศร้า
คำว่าสุขที่เศร้าอ่ะพี่มันยังแบบ บางคนมันยังไม่ได้ get ทำยังไงให้มนุษย์แม่งมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมีความเศร้าเลยอะไรเงี้ยแม่งผมบอกว่าแม่งมีแต่คนบ้าเนี่ยเอาแบบว่า topic ตรงเนี้ยไปขยายเรื่องนั้นได้ดีมากเลย
พี่ Thaowanz ก็เอาด้วย โอมก็เอาด้วย Saran ก็มานั่งคุยกันเรื่องนี้ก็เข้าใจและอยากทำด้วยกัน
เลยเพราะแบบว่าในการที่กูเศร้าอยู่อ่ะกูก็มีความสุขอยู่ด้วย กูก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ที่มีความรู้สึกอะไรเงี้ย
เรื่องราวของชีวิต
ว้าว
ท้ายเหลือแค่ฉันคนเดียว ไม่มีอะไรข้องเกี่ยว
คือวันนั้นผมสนุก จริงๆสนุกจริงๆแบบไม่ผิดหวังกับตัวเองเลยตอนนั้นแต่เมื่อเจอคอมเมนต์ผมก็ดิ่งพวกคอมเมนต์ลบๆผมนั่งอ่านผมก็เข้าใจเขาที่คอมเมนต์อะไรอย่างนั้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับก็ ขอบคุณครับทำให้ผม ไม่เหลิงในตัวเองเกินไปว่าผมเก่งนู้นเก่งนี้ พอได้ฟังคอมเมนต์แย่ๆมันก็ได้เห็นมุมต่างว่าเขามองเราเป็นอย่างนี้นะ คนที่ดีเขาก็มองเราเป็นอย่างนี้นะ มันได้เห็นอะไรหลายๆมุม ครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามา คอมเมนต์ไม่ว่าจะดีหรือแย่ขอบคุณครับ
ก็เขียนฮุกเสร็จแล้วนะครับผมในเวลา 5 นาที
นี่คือชีวิต ที่เธอเลือกเธอ
หนึ่งที่ ชอบทั้ง3คนเลยชอบบีทนี้มากแล้วก็ คิดว่ามันจะออกมาดีแล้วมันช่วยคนได้ครับ
อัดท่อนฮุกเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นน้อง Saran อัด verse แล้วถ้า Saran อัดเสร็จก็มี HP Bing มาอัดต่อนะครับผม
พี่หมวกไปไหนวะ
เพราะเมื่อฉันรู้ว่าเงินที่มียังไม่ใช่คำตอบของใจ และการที่ฉันทำดีมันก็ไม่เคยตอบสนองใครที่ไหนก็ได้ที่มีเสียงเพลงขอเพียง service
เชี่ย God damn
เดินทางมาไกลจนอยากจะพัก ลุกขึ้นออกจากพนักพิง ออกไปหาที่พักปล่อยสิ่งที่มักปล่อยคนไม่รักจริง ปล่อยโลกและปล่อยโซเชียลปล่อยข่าวหน้าเน็ตปล่อยแม่งสำนักพิมพ์ใจของฉันมีค่ามากกว่าเพชรนิลจินดา
HP Blink จะเป็นไงบ้างนะครับผมบอกเลยเพลงนี้แม่ง โคตรสุด
ก็ผมคิดว่ามันยังคงจะเป็น งานศิลปะหนึ่งในใจผมที่ แม่งทัชใจผมมากๆ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ที่ผมคิดไว้ตั้งนานแล้วตอนนั้นผมดิ่งจากที่ย่อคำมาแล้วเหลือ3คำคือสุขที่เศร้า ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนมันเป็นเพลงที่มีความหมายกับผมมากๆครับ แล้วก็ เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าโหเป็นหนึ่งในไม่กี่เพลงที่รู้สึกว่าทัชใจมากๆแล้วครับผม ก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังครับ มันอาจจะอยู่เป็นเพื่อนคุณได้ในวันที่คุณเศร้าในวันที่คุณดิ่งครับผม ฝากด้วยครับ
ที่ด่ากรรมการคือผมคิดสดณที่นั้นตอนนั้นเวลานั้นเลยคือผมจับไมค์ผมก็แรปสดใช่ผมคิดสดตอนนั้นเลย จังหวะนั้น พอคลิปผม mass แล้วคนชอบอะไรชอบแบบโอ้ยเฮียนี่โลกา อย่างแรกเลยที่เปลี่ยนไปคือมีคนรู้จักผมเยอะขึ้น คนที่เคยด่าเราหรืออะไรเรา มันจะเปลี่ยนมาชมเราทันทีแล้วมันทำให้เรารู้สันดานคน